สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้นวันนี้เรามีอะไรเอ่ย
สวัสดีครับ วุ้นปีโป้
เรามีเมนูนะคะ วุ้นปีโป้นะคะ ซึ่งส่วนผสมก็จะมาจากนมนะคะ นมน้องตัง แม่ใช้นมเนี่ยค่ะ โฟร์โมสต์นี่นะคะ เป็นนมโฟร์โมสต์สามกล่อง แล้วก็ใส่ผงวุ้นไปประมาณครึ่งครึ่งซองนะคะ แล้วก็เอาปีโป้ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในนมก็จะใส่ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความหวานให้กับเด็กๆ อันนี้เป็นนมจืดนะคะ แล้วก็ตั้งไฟคนผงวุ้นกับนมให้เข้ากันก่อน แล้วแม่นกก็ไปตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟเสร็จก็คนสักพักหนึ่ง
ได้แล้ว
เสร็จแล้วเราก็
อะไรตรงนี้
ค่ะ เราก็เอามา เทใส่นี่นะคะ เทใส่นี้ตอนนี้มันเย็นแล้วนะคะ เป็นวุ้นนี่ค่ะแม่นกก็จะทำหูน่ากินมากเลยอะ ต้องลองชิมก่อน
อะไร
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อย อ่ะน้องตังลองชิมบ้าง อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะคะ นี่แม่นกทำเองนะคะ ให้เด็กๆ อ่ะเดี๋ยวหนูกินกันเลยค่ะ มา เดี๋ยวเราจะกินกันนะคะ อันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ พี่ต้นเห็นจากอ่าที่เขาทำอยู่ในในไหนนะ
น้องตัง
ใน TikTok ใช่ไหมครับ
ต่อ
ก็เลยเอามาให้แม่ดูนะคะอ่าน้องตังเห็น
หนู
ใน TikTok ก็เลยเอามาให้แม่ดู แม่ก็เลยลองทำให้เด็กๆค่ะ ซึ่งทำง่ายมากเลยค่ะเมนูนี้ค่ะ แม่นกก็ทำใส่จานเนี่ยค่ะ ซึ่งปีโป้ก็มีความอร่อยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่นมเด็กก็มีประโยชน์อีกนะคะนี่ค่ะตักเลยครับ นี่นะคะ ก็จะเป็นวุ้นอ่ะปีโอเอาชิ้นใหม่เลยครับ ปีโป้ก็จะเป็นสีสีนะคะ เดี๋ยวแม่ตัดให้เป็นชิ้นๆลูก อ่า กินยากนะคะ แม่ตัดเป็นชิ้นๆอย่างนี้ให้อ่ะหนูจะได้กินง่ายๆ นี่เลย อร่อยไหม
อร่อย
พี่ต้นใช้มือนะคะ ตอนนี้นี่ค่ะ เดี๋ยววันหลังเรามาทำเมนูอื่นให้กินอีกนะคะ วันนี้เด็กๆก็จะอร่อยกับวุ้นปีโป้นม ของเด็กๆนะคะ นมโคแท้นะคะ แม่ก็หั่นเป็นชิ้นๆจะได้กินง่ายขึ้นนะคะ ทำเอง เด็กๆก็เราสามารถใส่ปีโป้ได้มากกว่านี้เห็นไหมคะ มันก็จะมีปีโป้เนี่ยเพิ่มรสชาติความอร่อยให้กับเด็กๆนะคะ ชอบไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีเมนูมาเมนูใหม่มาทำอีกนะคะ ถ้าไงคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอกินก่อนนะคะบอกดิ
ค่ะขอกินก่อนนะคะ